แดดแท้เนาะ
เฮ็ดหยัง
มาแดดคักแดดแน่แท้ โอ้ยรับจ้างปูสาด
เพิ่นจ้างจักบาทนี่
ฮะ20 บาท
20 บาท
ว้า
<laughs>
<laughs> ขาดจ้อยโอ้ยกระดาษให้มีหน่อยอยู่
หายกัน ฝากมาเด้อพี่น้องเด้อผู้หลังศาสตร์เต็มแล้ว
เบิ่งเอาโลดนี่แดดแม่ๆมีคอยอันมาปูสาดเนี่ย
เต็มเดือนแล้วได้พี่น้อง
ให้ใส่ใจเด้อให้ใส่ใจนี่แน่นเอามาแนวทับ ประกาศไว้นะตรงนี้คันไผไม่ใหญ่สาดคอย คอยสิให้กันเลยใจกันร้อยฉี่คือหมูคือหมา
อยู่หม่องไหน
นี่
ถ้าเราหันหน้าเข้าเวที
อันนี้ทางเขา
ขัดเบิ้งขัดหันหน้าเข้าเวที
ใช่มือคนดู
ฝั่งซ้ายมือคนดูหันหน้าเข้าเวที ถ้าหันหน้าออกจากเวทีอยู่ฝั่งขวาด้วยพี่น้อง
มาแดดฮ้อน
ติดขอบเลยครับ
โอ้
ขอบเวที ไปแล้ว แต่งความไว้เรียบร้อย
เรียบร้อยมาฟังหมองอยู่เฮา
เหลือแต่แต่งหน้าแต่งตา
แดดคักเด้อ แดดเป็นว่าหนือ
เอ้ยยังสองสาวนี่ยังนี่
ขอบคุณมาก
สองสาวทำอะไรสองสาว
ออกขาจวกนึง
ป้าดสุดไหลก็นางเอกคุณตัวนี้
ชุดค่ะ
สุดไหลก็นางเอกแน่นอีกนะ
ใส่ชุดไหมอันพระเจ้าทุ่มนะ
ใส่สุดไหนผู้ใดทุ่มผู้ใดทุ่มผู้บ่าวห้องไหนผู้ทุ่ม
ทุ่มวะ
โอ้
ผู้ใดผู้ใด
สีสุดแม่
นางเอกพี่ๆสู ผู้บ่าวได้กับพี่เห็นนั่นไปก็แพงขึ้นนี่
โอ้
เด็กปั่นเด้นี่เด็กสร้างวัญญพร
ไปกินข้าว
อายมาไปกินข้าว
อายใด
อาย
สู้อย่ามาเบา
ซุ่มอายซุ่มวังหล่ะมันมีแห้งน้ำกันอยู่นี่
สู้จะไปรู้อะไร
แม่นบ่
เอื้อยก็เป็นจังสีละอ้ายอ้ายน้องน้องจังสีเอื้อยเอื้อยจังสีละ สุดท้ายก็เป็นผัว
มีน้ำฟรีเด้อพี่น้องเด้อน้ำฟรี
บ่ได้ว่าให้ไผได้นี่อันพูดถึงกรณีตัวเอง
น้ำดื่มฟรีเนี่ยปะทะก็เมียไม่เลยมาเรื่องนี่บอกเลย เจอ
เจอเพลงเตยเริ่มเลยของหัวหน้าเอ
จัดไปครับจัดไป
เจอครูรูเลยมาเรื่องนี่
กูรู้จบบ่เป็นจักเทื่อเพลงนี่ ฝากในเด้อค่ะฝากคลิปนี้ไปฮอดอันหัวหน้าเออนุชาในเด้อค่ะดาวฟ้าปีนค่ะ บรรลุนเฮ็ดเพลงให้มันจบไว้กว่านี้ค่ะ
อาจารย์คอร์ดพ่ออยู่เป็นปาก
อาจารย์คอจนพระเจ้าได้อันแดนเซอร์เอ้ยกระเทยหนาหานเอ้ยสีเดาจนว่าเมีย เพลงนี้มาแล้ว
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่ไม้สายเดามาแล้วครับ
ลักล่าที่ผาเตรียม
เอาทดสอบกันนะไอ้ทดสอบกันนะทดสอบ
เอวว่า
นี่จะหน่อยเนี่ยจะหน่อยเนี่ย
เอวว่าไปอยู่ครับ
เรายังบ่ได้ใคร
เดี๋ยวว่าเดาใส่เดียวมาได้ไป
เฮานี่ไปตากแดดแม่ๆว่าที่พาพี่น้องไปเบิ่งหมองนั่งบ่เบิ่งดอก
เรื่องเห็น
รัดมาทั้งพี่
เครื่องปั่นติดแล้วเด้อเครื่องปั่นพระเอกต้นทั้งเอกต้น
โอ้ยฮ้อน
เมื่อวานก่อนฝนตกมันก็เลยจืดหน่อย
บ่ไหวแล้วจังหวะนี้คือข่อยยื้อตั้งแต่ถึงน้ำมนต์หลวงพ่อแล้ว เปียออกเลย
ปากกูแท้อีนี่ดิ
สิน้ำมนต์เต็มปากนึง กำลังบรรยายคลิป สาธุสันดอกก็เลยกลืนลงไปซาหวานจ่วยเลย โอ้ พี่เดพี่เด
ได้ยังกินนี่
เจ้าของตำนานขั้นหูนี่
ของหวาน
เอาดูเลย
ทรีน
ขั้นหูดู
ทรีน
นี่บอกของหวาน
แม่น แกงตีนไก่ใส่กะทิเด้
สัมภาษณ์พ่อก่อนความรู้สึก
เฮ้ย
เอาเซอร์สัมผัสไปแล้วดู
พ่อคอดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้สัมภาษณ์เนี่ยความรู้สึกกับการเป่าเพลงครูรู
โน้ตมันหลายโน้ตมันหลายมันเมื่อยคือมันย้อนไปย้อนมาโพด
อัน
ย้อนหลายรอบโพด
แล้วเปิดวงมันนี่มึงเปลี่ยนเพลงไหมซะตี
ก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเราเพลงดีเลยล่ะ
มวนบ่
มวนอยู่
มวนแต่ว่า
มันโน้ตมันหลาย
ลองจบยังไหนมาจมไม่ข่อยยังนั่นนี่
โน้ตมันหลายมันก็เลยเมื่อย
เด้อ
ยังละ
เจ็บไหม
มานาน มานานแกงมาแรงสาวไปแล้วพี่น้อง
พ่อเกิดได้
ไปห้องเมื่อ หาอาบน้ำ
อาบน้ำแต่งของออกมาตัวแบบนี้เฮา
อ๋อ
อ๋อแดดที่ดีเด้อ
ตรงนี้ก็มีรับฝากรถนะครับผมนี่ตรงนี้
บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยย่างตากแดดแม่แม่
แมบแมบมากมาก
พี่น้องมาพอกันมื้อแรงอันสิเห็นว่าแหลแน่กะบ่เป็นหยังเด้อเพราะว่าจักปูสาจักเปียกจักหยังนะ
เอออ๋อฮอด
แฮม
เออเออเออดักดัก
ฮอดดัดดัดอย่าเป้า ผู้ใดล่ะ โอ้ย
เอาแล้ว
เป็นใดเจ้า
ฮอดเหรอครับ
นี่เบิ่งยื้อบ่
ยื้อมาก
เดินหน้าไปก่อน
โอ้ออกได้บ่ล่ะเฮ้ย
ไปได้อยู่บอกพระเอก
รถผู้ใดไหมขั้นนี้ไหม
ฮะ
เอาละ
อ่ะเอาละพี่น้อง เอาละค่ะ